สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้ลุงโสนี่ ยืนอยู่ที่ถนนรื่นรม ในช่วงยามเย็นนี่เดี๋ยวต้องมาฝากท้องหน่อยนี่ก่อนที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวลุงโสจะพามากินอะไรกันดีกว่า แล้ววันนี้ก็มาใช้บริการที่ บัญชาลาบก้อยต้มเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาดูดิว่าลุงโสจะได้อะไรกินเนี่ย แล้วก็ต้องมาพบกับนี่เลย พ่อค้าหน้ามนคนหน้างามของเรา นี่พี่บัญชาเนี่ยลุงโสมาฝากท้องไว้ ร้านนี้เป็นประจำ
แก้มือเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย <laughs> ความไม่ได้กิน
แล้วก็มาตีท้ายครัวเนี่ยมาดูเนี่ยทำอะไรให้ลุงโสกินเนี่ย ร้านนี้เขาไม่มีนะที่จะโชว์เขามีอวบอวบอันอันก็มีแต่เนื้อสดๆนี่ นี่ใครอยากดูเนื้อสดก็มาร้านนี้เนี่ย เนี่ยพี่บัญชาเขาทำให้ดูสดๆเลย ว้าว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  ลุงโสนี่ชื่อโสนะแต่วันนี้ลุงโสจะเป็น นี่คนกินเสือ
คนกินเสือก้อยเสือคั่ว
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ทำให้ดูสดๆนะเนี่ยวันนี้ ใครจะมากินเนี่ยเสือคั่วก็มาที่นี่เลย นี่ฝีมืออโนชะเนี่ย ที่ร้านบัญชา ลาบก้อยต้มมาเลยที่ถนนรื่นรม
ที่ขอบคุณครับ
วันนี้จะมา วันนี้จะมากินอาหารแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยแบบสไตล์อีสานบ้านเฮาเนี่ยเดี๋ยว มาครับมากินกันกับลุงโสเพราะว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวต้องมานะตุนไว้ก่อนอีกที ครับและนี่อาหารมื้อนี้ของลุงโส นี่เลยต้มเนื้อ ร้อนๆและวันนี้เมนูเด็ดเมนูพิเศษ วันนี้คงไม่พ้นนี่เลย ก้อยเสือ วันนี้ลุงโสจะกินเสือนะ น้ำจิ้มรสเด็ด พริกกระเทียมผักจานใหญ่ๆโตๆสดๆและปิดท้ายด้วยนี่เลย ข้าวเหนียวร้อนๆมาเป็นกระติบ มากินกับลุงโส นี่เลยฮะทำใหม่ๆสดๆอร่อยอร่อย อืม อืมอืมอร่อยมากกินเข้าไป อ่ะ อย่างแซ่บเนี่ยข้าวเหนียว แล้วก็ นี่จิ้มกับแจ่วลงมา แล้วก็อืม อืม อืมอร่อยมาก แต่วันนี้ลุงโสต้องมาพิชิตกับเมนูเสือย่าง เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนนี้เขาเป็นคนย่างเสือนี่
ครับผม
ที่เป็นชาเนี่ย กุ๊กมือหนึ่งของลุงโสเลยนะ
ครับ
อ่าใครมากินเนี่ยต้องมาเลยครับนี่อาหารแนวอีสานแล้ววันนี้กับอีกหนึ่งเมนูเด็ดนี่วันนี้ลุงโสจะพิชิตก็คือวันนี้ นี่เสือย่างวันนี้ มาเลยชิมนี่ต้มเนื้อร้อนๆเปื่อยๆ และใครอยากจะกินอาหารแนวอีสานครับ ต้องมาพบกับเขาคนนี้ครับนี่บัญชาลาบก้อยต้ม เอาวันนี้เรื่องราวดีๆกับลุงโสครับที่เมืองขอนแก่นกับอาหารอีสานรสเด็ดครับที่ร้านบัญชาลาบก้อยต้มมาแล้วครับ
ครับผม